ประมาณนี้
โอ้ประมาณนี้ทีนี้
ประมาณนี้ อันอันส้มใจคันกินลงไปแล้วอยากเอาเต็มคนนี้
อืม อุ้ย กลิ่นหอมนะครับหอม
มันหอมหอม
หอมหวานหวานน้ำผึ้ง
อืม
คือชัดเจนเลยน้ำผึ้ง ไอ้หอมเนี่ยหอมจากกลิ่นของ ลูกยอ
รสชาติมัน
วันนี้ผมจะพามา พูดคุยกับ คุณปู่คานชัยปันนะครับซึ่งท่านก็มีอายุ เก้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับแต่ก็ยังคงความแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานได้อีกนานนะครับเดี๋ยวไปพบกับท่านเลยนะครับที่นี่ก็อยู่ในเขตของหมู่ สิบสี่ บ้านเนินศิลาเพชร ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ท่านก็ โอ้นั่งสบายสบายเลยสบายอารมณ์ โอ้สบายดีครับสบายดีครับ
อ่า วันนี้
โอ้อะมีข้อมาฝากนิดๆหน่อย้
โอ เอาอันนี้มาเป็นกำลังใจขอบอกขอบใจหลายลูกหลานอันนี้มันคนอยู่ให้โชคให้
ๆครับ
ทำให้รวย
ครับ เป็นสไดเนาะสุขภาพร่างกายปีนี้
เออ ถ้าเป็นอย่างปัจจุบันนี้สังเกตตัวตัวเองแล้วว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง
อ้าว เดี๋ยวขอโทษเถอะเดี๋ยวขอโทษก่อนเดี๋ยวผม
หนึ่ง เออ
ถามก่อนว่าอายุปีนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ อปีนี้อายุเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองปี
เก้าสิบสองปีแล้ว
โอ้อาการเป็นยังไงก็ที่ว่าตอนเนี้ย
ก็ก็มีอาการเปลี่ยนไปในทางลบ
อ้าว
ก็คืออาหารการกินกันน้อยลง แล้วรสชาติของอาหารก็บ่รู้รสรู้ชาติว่าเค็มอ่ามันรู้รู้แต่รสเค็มรสขมรสหวาน แต่รสอาหารที่มันแบบแบบเฮาเอิ้นว่า รู้จักแซ่บบ่แซ่บบ่มีแล้ว
อืม
กินไปซื่อๆเนี่ย
เออ
แต่ว่าอาหารบางสิ่งบางอย่างนั้น ถ้ามันถูกปากถูกคอก็กินไปบ้าง วันหนึ่งก็บ่เกินกว่าหรือมื้อหนึ่งกินมื้อหนึ่งเนี่ย บ่เกินก็ ห้าหรือหกคำอาการนี้มันเป็นขึ้นมาเมื่อสองเดือนมานี้
โอ้เป็นไม้ๆนิดนึงก็
เป็นใหม่ๆนี้
ก่อนหน้านั้น
อาแต่ก่อนหน้านั้นเมื่อปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ไปหาหมอ ที่พิจิตร หมอตรวจแล้ววินิจฉัยออกมาว่าเป็นโรค ต่อมลูกหมากเริ่ม
อืม
เริ่มก่อตัว
อืมอืมอืม
แล้วทางปู่นี่ก็เลยอยากจะให้หมอใช้การรักษาจะมีวิธีการรักษาบ่หมอ มี หนึ่งให้กินยาประจำ สอง ผ่าตัด แต่เรื่องผ่าตัดนั้นหนูบ่อยากให้ผ่าตัดเพราะว่าอายุ ปูนี้แล้ว
ได้แล้ว ครับ
ยันมาไปแล้วมันบ่ขึ้นมา
ครับ
ก็เลย ยับยั้งไว้ว่าเออกินยาก็กินยาก็กินยามาเป็นประจำตั้งแต่นั้นมา แล้วบ่มีอาการเจ็บปวดรวดร้าวอย่างหรอก ตกมาปีนี้ มีอาการเกิดขึ้นอย่างน่าตกตกใจ เว้ากับลูกกับหลานเว้ากันแม่นแบบ อดอด ออมออมเอาซิเนี่ย
อืม
จนบางมื้อบางวันเอิ้นหาลูกก็บ่ขานเอิ้นหาหลานก็บ่ตอบ
อ่า
เพราะว่าลูกหลานมันอยู่ห้อง
อืม
ต่างหากเขาแล้ว
อืมอืมครับครับครับ
อืม ก็จำเป็นจำใจต้องปลงอนิจจัง เมื่อมันจะเป็นมันก็ต้องเป็น ก็เท่านั้น
ครับอันนอกเหนือจากที่เป็นต่อมลูกหมากโตนี้อย่างอื่นบ่บ่เป็นเลยวะครับ
อันอื่นนั้นบ่มีอาการ ให้ปรากฏให้เห็นเห็นนะบ่มี เมื่อก่อนก่อนนั้นเป็น โรคริดสีดวงทวาร
อืม
แต่อาการโรคริดสีดวงทวารนั้นทุกยา ขนาดหนึ่งที่เป็นเป็นครูของปู่
อ่า
ถือว่าเป็นครูเลยนะเนี่ย
ครับครับครับ
ชื่อว่า ยาสามก๊ก
ยาซ้ำก๊ก
เป็นภาษาจีน
โอ้โหเป็นยา
โอ้โหน่านับถือแท้ ยาเม็ดเป็นยาเม็ด
ยา เป็นยาเม็ดหาซื้อตามท้องตลาดตามร้านขายยา
กินเออ บางโป่ง
โอ้หมีโอ้ครับครับ
มีมี
ครับ
ห้าได้
อาหารก็คืออาหารคือให้ไปแล้วว่าเทโนให้แล้วเนาะ
แต่ปวด หายแล้ว
อันที่
แต่ว่าหายบ่ไว้ใจนะ ถ้ากินอาหารที่มันแสลง เช่น เนื้อ ของคาว แล้วเครื่องดอง แต่บ่ได้
มันอาจได้คืนมา
มันบ่อาจแล้วแสดงออกเลยแล้ว
โอ
พ้อกินเข้าไปประมาณ บ่ถึง ครึ่งชั่วโมงแล้ว มันจะปวด ปวดท้องน้อยปวดก้นปวดภายในนั่นนะ
แสดงอาการเลย
มีอาการทรมาน ก็เลยคว้าเอาซ้ำกกขึ้นมากิน ประมาณเจ็ดเม็ดแต่แต่ตำราเขาบอกให้เอาสิบเม็ดมาให้กิน
ครับ
ให้กินครั้งละสิบเม็ด แต่ปู่กินแค่เจ็ดเม็ดเพราะว่าธาตุขันธ์ของเรามัน
ยันยันหลับมาไว้
เออยันละบ่ไหว
ครับ แล้วการที่เราไปสัมผัสเนี่ยสัมผัสรู้สึกเลยบ่ครับ
อารมณ์เลยสะดวกทวารนั้นแท้มันจะออกมาให้
ครับ เอาสัมผัส
หาให้มาสัมผัสเลยนะเพราะว่าคล้ายๆเป็นเดือยไก่
ได้เลย โอ้
เดี๋ยวนี้บ่มีอาการอย่างแล้ว
หายไปเลย
หายไปเลย
ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ไม่ได้พูดถึงว่าเราได้โฆษณายาตัวยาอะไรหรอกนะครับก็เป็นวิทยาทาน
อืม
คือคุณปู่แกก็เป็นฤทธิ์ดวงทวาร แล้วก็ได้ไปกินยาอย่างที่คุณปู่บอกเนี่ยนะครับ ชื่อยาก็คือตัวนี้แหละก็
อืม
ก็เป็นวิทยาทานนะครับอาจจะถูกโรคใครโรคมันประมาณนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ฟันธงไปว่า
อืมใช่
ดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ว่ามันจะอาจจะถูกในบางคนก็ได้ นะครับแล้วคือที่สำคัญที่ตั้งแต่นั้น ของธาตุขั้นมานี้ที่เป็น ค่อนข้างหนักได้ก็มีฤทธิ์ดวงทวารหนึ่งสอง
กับต่อมลูกหมากโต
แค่นี้
แค่นี้
นอกนั้น ไปย่างมา
นอกนั้นบ่มีอาการ
บ่มีย่างเลย
ปกติ แข้งขาปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวบ่มี
อีกเข้าโรงพยาบาลนี้บ่มี
บ่มี อาการเหล่านี้บ่มี
อืมท่านผู้ชมครับคือผมอยากจะมา ทำความรู้จักกับคุณปู่คานชัยปันเนี่ยนะครับคือเป็นเขาเรียกว่า เป็นปูชนียบุคคลของบ้านวังหินกันเลยทีเดียวนะครับทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิท่านเปี่ยมมาด้วยความเมตตาแล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์แก่ลูกๆหลานๆทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็ สุขภาพของของท่านนั้นเท่าที่ผมเห็นมานะครับท่านแข็งแรงมากก็เลยอยากจะมา ดูว่าเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเป็นยังไงนะครับส่วนที่เป็นปัญหาอยู่ก็อย่างที่เราได้พูดคุยกันนี้ก็หมายถึงว่าเป็นต่อมลูกหมากแล้วก็ริดสีดวงทวารนะครับริดสีดวงทวารก็ยังใช้ยาคุมอยู่แล้วก็ต่อมลูกหมากก็ยังคงกินยาอยู่เอาเป็นว่าเราจะย้อนไปเมื่อที่ ที่ไม่เป็นสองโรคนี้คือท่านไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยร่างกายแข็งแรงดีมากสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดี เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถามเคล็ดลับแกนะครับ อันเคล็ดลับอันการดูแลรักษาแต่ก่อนนะแต่ก่อนบอกบอกเกี่ยวกับสองโรคนี้นะ เป็นผู้หนึ่งที่แข็งแรงอายุหลายแต่แข็งแรง มีเคล็ดลับไหมยังแด้บอกบอกด้านได้ไหม
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับ ก็สิบอกตรงๆเลยว่า ยาดองขนาดนี้ก็คือน้ำลูกยอ ผสมน้ำผึ้ง
น้ำลูกยอ
กินเป็นประจำ
โอ
ทำเอง
้ ทำเอง
ทำเอง
อ้าวเอาเอาเอา
ที่ทำเองนี้เพราะ ได้เห็นข้อมูลจาก ตำรับตำรา หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ที่เขาส่งมาให้แล้วเขาบอกสรรพคุณของ น้ำลูกยอน้ำลูกยอ ผสมน้ำผึ้ง แต่ในตำราที่เขาว่ามานั้นบ่บ่มันใช้น้ำผึ้ง ให้ใช้น้ำตาลแดง
อืม
อืม แต่ปูพิจารณาแล้วว่าเอออยากอยากให้ดีกว่านั้นก็คือ เอาน้ำผึ้งมาก็ใส่บ่ผิดหรอกว่า คิด ก็เลยเอาน้ำผึ้งนั้นมาผสม รอบที่สองมีมีหนังสือพิมพ์ ของไอชยงลูกชาย ส่งมาให้ว่า โรคไอ้พวกนี้ จะต้องอาศัยอันนี้อันนี้อันนี้ ปู่ก็เลย จัดทำยาขนาดนี้ขึ้นมา กินมาเมื่อปีสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง นับตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้ว
โอ้
ทิ้งบ่ได้ต้องแต่งเป็นประจำแล้วก็มีผู้ มาชิมมาลองมาใช้ มีหลายคน ที่เห็นสรรพคุณของสมุนไพร ขณะนี้
เอ๊ะอยากเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ่ครับเนี่ย
ก็ก็พอมีให้กินอยู่หรอกบ่ให้ขาดหรอก
โอ้อยากลองเบิ่งจัง
เออขันลูกหลานอยากลองก็มีพอให้ลองกินได้หรอ
เอ้าเดี๋ยวผมเป็นบุญเป็นบุญนะเนาะเดี๋ยวอยากอยากเห็น
<laughs> เออ
ไป
อ่าขันนั้นก็ถือว่าเดี๋ยวฉันอย่ามาอย่ามาอย่ามาวัดเถอะ
ผมรบกวนได้เด้อ ครับครับครับ
ที่เอามาให้ได้ชิมลองดูอีก
อืมท่านผู้ชมครับ เอ่อ คือคุณปู่คานชัยปันเนี่ยเคยเอ่ยมีคำหนึ่งที่เอ่ยถึง เอ่อลูกชาย ชัยยงชัยปันนะครับเดี๋ยวผมขอขอแนะนำนิดนึงคุณชัยยงชัยปันเป็นลูกชายของ อ่าเป็นคนโตลูกชายคนโตของปู่คานชัยปันนั่นนะครับก็ได้เป็นหัวหน้าสถานีวิทยุ เอ่อที่
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ผมไม่รู้ชื่อว่าเป็นคลื่นอะไรอะไรยังไง
เออ
นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ อ่าเป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเชิดหน้าชูตาของคนวังหินด้วยนะครับ โอ้ ลูกยอ
น้ำลูกยอนี้มี วิธีการ แต่ง
โดยการเอาลูกยอมาก่อนขั้นขั้น
เอาลูกยอมาประมาณ ได้ประมาณจักหนึ่งกิโลก็ไงได้เท่าใดเอาเท่านั้น
โอ โอหนึ่งโหล
ประมาณหนึ่งโลเนี่ย
แกออนปันใดครับ
เอาลูกสุกที่มันใส่แล้วเละแล้ว
โอ้ ครับ
เอามามักเอามาเอามาบ่มไว้ก่อน จะคืนนึงหรือสองคืนให้มันเละดีๆบ่มีคำว่าเน่า แล้วแมงวันบ่ตอมบ่มีพิษมีภัย แล้วเราก็เอามาชั่งน้ำหนัก ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ย จะต้องใช้น้ำผึ้ง ประมาณหนึ่งขวดต่อห้า ขวดของน้ำลูกยอ
น้ำลูกยอห้าขวดต่อน้ำผึ้งขวดหนึ่งมาผสมครับครับ
เออ มาผสมกันแล้วก็ คั้นเอาน้ำสะอาด โดยการครั้งแรกใช้กระชอน ครั้งที่สองนี้ก็ใช้ผ้า ผ้าขาวบริสุทธิ์
ครับ
ประมาณ ทบไว้จากสามสี่สี่ชั้น
อ๋อเพิ่มความหน้า
อ่าเพื่อความ หนาและก็ให้ความบริสุทธิ์
ครับ
ให้น้ำสะอาด เสร็จแล้วเราก็เอามา กรอกใส่ขวด
ครับ
สมมติว่าได้ประมาณจากสิบขวด
ครับ
เราก็เอาออกมาจากห้าขวดผสมน้ำผึ้งหนึ่งขวด แล้วหมักไว้ประมาณ สองคืน ถ้าอดบ่ได้
ครับ
ถ้าอดได้นะ ในตำราเพิ่นบอกว่าให้เอาไว้จากประมาณหกเดือน
อืม
แล้วมันบ่ไหวยักหลอง เออ บ่มีข้อห้ามก็
<laughs> เออเออ
ก็เลยเอามากินเบิ่ง บ้า เห็นผล ผลประโยชน์ของน้ำลูกยอสมุนไพรขนาดนี้ อันบอกไว้ในตำราแต่แต่เมื่อมาใช้แล้วได้ตรงตามตำราแท้ๆหนึ่ง
โอ้ครับ
น้ำลูกหยอนี้เอาเมื่อเรากินลงไปเช้าเย็นเช้ากงเย็นกงแล้วมันจะมีอาการ ทำให้ ร่างกายของเราเนี่ย มันยังไงล่ะมันรู้สึกขึ้นแก่ตัวเองว่าผู้ใช้จึงรู้จักเนาะ
ครับครับ
เออ มัน มีเลี้ยวมีแรงไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เออบ่อ่อนบ่เพลีย กินเป็นประจำตั้งแต่นั้นมาโอ้ยเห็นผลหลายๆแล้วลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียน ก็เลย
เป็นข้อนต้องรับ
บาง เออเขาก็ถามมาอาปูหรือตา เจ้าเนี่ยคือแข็งแรงแท้ เบิ่งหน้าตาเบิ่งสีสันให้เจ้ากระเปงปังปาน คนนมนี้ เรามียาอย่างบ่มีอย่างกินเนื้อ เราก็ต้องบอกตามความเป็นจริง
ครับ
เพราะสัจธรรมมันมีอยู่อย่างไรบอกไปตามสัจธรรมที่เราเห็น
ครับ
เอามาทดลองให้ลูกหลานไปกิน จะให้ระบุชื่อ ก็คือนางสุคน เนี่ยบ้านเราเนี่ยบ้านเมืองสะพุงเนี่ย
อ๋อครับครับ
เอาให้ไปกินตอนนั้นมัน มันมาแต่งงานซอย งานศพแม่ยายนะ
อ๋อครับ
เออ แล้วมันเจ็บท้องขึ้นทันทีทันควร ตามียายังให้ลูกหลานกินมาเจ็บท้อง ไปจะข่มอยู่แล้วเนี่ยเออ เป็นหนูลองยาก็ลองมึง ก็เลยคว้าเอาน้ำลูกหยออันนี้มาเทใส่แก้วให้กินประมาณ หนึ่งกง
ครับ
บ่ถึงแก้วนะ
ครับ
เออกินประมาณหนึ่งกง มันก็กินไป ประมาณห้านาทีเฮ้ยตา ยังเป็นเช่นนี้ ปนักแกล้งเป็นแท้
<laughs>
โอ้ก็ดีใจนำตั้งแต่นั้นมา
อืม
ดีใจว่าลูกหลานกินลงไปแล้วมันได้ผลประโยชน์
แล้วถ้าสมมุติ บ่มีซ่องโรคที่เว้ากันมาตะกี้นี้บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังบ่มีหยัง
ความ
อันนี้เป็นมากินมาก่อนเป็นอาการสองอย่างนี้
เบาหวานความดันไขมัน
บ่มีละนั่นนะ
บ่มี
บ่มีเลยละ
โอ้โห
นับว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่สุขภาพร่างกายบ่มีโรค
ครับ
เมื่อมันมีก็จะเมื่อแก่แล้วพี่ อายุแปดสิบกว่าปีแล้วยังมีอาการ
โอ้ตอนนี้ก็เก้าสิบสองปีนี้ละ
ตอนนี้ก็เก้าสิบสองปีแล้ว
นะท่านผู้ชมก็ถือได้ว่าท่าน ตามตามโดยทั่วๆไปแล้วนะครับเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่นะเขาบอกว่าใครมีอายุอ่า หกสิบกว่าปีขึ้นไปนะถือว่ากำไรชีวิตไม่รู้กี่เท่า เจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่ท่านเก้าสิบสองนะคิดดูว่ากำไรไม่รู้กี่ <laughs> กี่เท่าตัว <laughs> อยู่มาได้ถึงขนาดนี้ ก็เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็น ลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็ให้ความเคารพท่านผู้นี้เป็นอย่างสูง ท่านก็ อย่างว่าเมื่อก่อนท่านมีงานไหนนะครับกิจกรรมอะไรต่างๆภายในหมู่บ้านท่านไม่ขาดที่จะไปช่วยแล้วก็ไปร่วมงาน หลังจากที่เมื่อ สองสาม ปีมานี้ก็ท่านจะห่างหายหายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเอ๊ะเงียบหายไป คิดถึงนะครับก็ลองเอ๊ะลองเข้ามามาดู นะครับมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันดูเป็นยังไงถึงไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เท่าที่ทราบทราบพร้อม พร้อมกันนี่แหละครับกับทุกท่านที่กำลังชมอยู่นะครับ
นี่เดี๋ยวทดลองให้ดูก่อน
โอ้ครับครับครับ
รสมันหวานกลมกลมยัง
อืม
น่ากิน
อ่ะลองลองยินนะมึงดูมันนะ
เอาลองให้ลองชิมดู ประมาณนี้
โอ้ประมาณนี้ทีนี้
ประมาณนี้ อันอันส้มใจคันกินลงไปแล้วอยากเอาเต็มคนนี้
อืม อุ้ย กลิ่นหอมนะครับหอม
มันหอมหอม
หอมหวานหวานน้ำผึ้ง
อืม
คือชัดเจนเลยน้ำผึ้ง ไอ้หอมเนี่ยหอมจากกลิ่นของ ลูกยอ
รสชาติมัน เบิดมัน
อื
<laughs> เอ
ม
อ
เฮ้ย อันนี้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่า คุณปู่ กินมาตั้งยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีอ่ะ อันอันดับแรกเลยนะครับคือคือมันอร่อย
อืมอืม
<laughs> รสชาติดีอร่อยนะครับ
รสชาติอร่อยกลมกล่อม
อ่าพอ อันดับที่สองก็คือทำให้สุขภาพร่างกายดี อันนี้สรรพคุณลูกยอ
สรรพคุณมันบอกไว้ในตรงนั้นว่า หนึ่งแก้เบาหวาน
แกบอกว่าอะไรอีก
เออเบาหวานถ้าเบาหวานเริ่มเป็นนั้นมันจะบ่เจริญเลยละ
โอ้ โอ้แกบอกว่าอะไรอีกอะ
อ่าเบาหวานเนี่ยตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นปูจึงบ่เป็นโรคเบาหวานเบาส้มนำเข้า
<laughs> เออ
<laughs> สอง อ่อนเปลี้ยแผลแห้งกำลังน้อย ที่มีกำลัง มีกระจิตกระใจมีอารมณ์ดี
เออ
โอ้ ยอมรับ
อ่ะวันนี้การ ดูแลสุขภาพนี่เป็นวิทยาทานให้หมู่ลูกหมู่หลานเล่นร้อนให้ได้รู้กันละวันนี้ การดำรงชีวิตการดำรงชีพใน
อืม
ในณสถานะหรือว่าเขาเอิ้นว่าในสภาวะปัจจุบันเนี่ย มันยังคือยากกันจังแท้
เอออันนี้มันต้องหาข้อมูลอีกไหมกันเถอะ
ครับ
หนึ่ง เราอย่าไปกังวล ให้ปล่อยวาง ให้อารมณ์ดีๆสองต้องเป็นคนมีจิต
ครับ
สงบ
ครับ
ทำใจให้สงบโดยการไหว้พระ ทำวัดสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน
โอ้ครับครับ
บ่แต่วันพระวันปกติปู่ก็ทำอยู่อย่างนั้นจนกาลบัดนี้
เป็น เป็นกิจวัตรประจำเลย
เป็นกิจวัตรเลย
ครับครับ
ยากบุคคลที่จะทำได้อย่างปู่
ครับ
ก็ส่วนมากก็อยู่ในเจ็ดสิบแปดสิบปีก็โรยลาไปแล้ว
ครับ มีมีแค่นี้ว่าเธอนอที่สำหลักสำคัญนะ
ก็ก็เท่านี้ที่ยอมรับอยู่เนี่ย
ก็เลยทำให้เราเอาเอาความรู้สึกออกจากสภาวะปัจจุบันที่เขามันยุ่งเหยิงซิมันทำมาหากินมันฝืดเคืองหรือว่ายุ่งยากจังไผ
บ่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 ไปกังวลแล้ว
บ่กังวลแล้วว่าเถอะ เพราะว่าเนี่ยทุกมื้อเนี่ยมันหากินหยังก็ยากเนาะ
มันจะเป็นอะไรก็ว่า ยาก
การค้าการขายหยังก็ยากแล้วก็พืชผลการเกษตรหยังก็ตกต่ำในเฮ็ดให้กังวลเฮ็ดให้คิดหลาย ภาระหนี้สินมันหยังต่างๆมันก็หลายมันก็อดบ่ได้ที่คิดแต่ถ้าเราเอาซ่องซ่องหลักของ
อืม
ปู่นี้ไปใช้มันก็อี ลดน้อยถอยลงมาได้เนาะ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการทำใจในการที่ฝึกฝน
เดี๋ยวเพิ่มอีกข้อหนึ่งแก้ท้องผูก
ครับ โอ้ตำรายาเอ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 าแถม
เออตำรายาเนี้ยแก้ท้องผูกโดยตรงเลยละ
ครับครับ ครับครับ
เออบอกน้ำลูกหยอดเนี่ยแก้ท้องผูกอะ
โอ้ณตัวนี้นะตีโอ้
เนี่ย
นี่มามาย้อนถึงว่าสรรพคุณที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือแก้ท้องผูก
อืม อืม
ได้ดีจัง
อ่ะสรุปแล้วน้ำลูกหยอเนี่ยมีสรรพคุณหนึ่งป้องกัน โรค เบาหวาน
ครับ
สอง ทำลายท้องผูก
ครับ
สามบำรุงกำลัง และคงอยู่ดีขึ้น
โอ้เนี่ยสำคัญนะ
ข้อที่สี่ก็คือหลับได้นอนดี
โอ้โหสุดยอด
ข้อที่ห้ายอมรับว่าเป็นอายุวัฒนะ
โอ
นี่มันส่งเสริมให้เรามีอายุมันควรยืนมาจนหมดนี้
้ ครับครับ
อืม
เอ่อท่านผู้ชมคลิปนี้ผมถือว่าเป็นคลิปพิเศษเลยนะครับพิเศษมากๆสำหรับ การ ทำคลิปของผมมา ก็ถือได้ว่า ก่อนที่จะมาเข้ามาถึงคุณปู่คานชัยปานได้เนี่ยต้องหาจังหวะดีๆนะครับก่อนที่จะเข้ามาผมก็เอ๊ะเกรงใจมากๆเพราะว่าได้ข่าวว่า ก็สุขภาพกายแล้วไม่ค่อยดีสุขภาพจิตก็อาจจะย่ำแย่ไปด้วยก็เลยเกรงใจไม่อยากจะมารบกวนนะครับแต่เห็นนั่งหน้าตาสดใสผมก็ดีใจก็เลยเข้ามา ก็ได้พูดได้คุยกันนะครับ ก็ ถือได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอย่างที่ผมว่า น่าผมก็มาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อปู่ที่ให้
อายุมันคนยืนเด้
ครับ
ออายุโนสุขังพลัง นะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะพะนะโมพุทธายะปกปักรักษาให้ลูกหลานเจริญเจริญ
ปู่ก็คือกันจังใดเอาให้ได้ร้อยปีเอาให้ได้ร้อยปี
เออจะหัวเราะเดี๋ยวเนาะ
<laughs> ให้ร้อยปี ท่านผู้ชมครับก็มาถึงสุดท้ายของคลิปนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ